เขาบอกอะคนต่อไปนี้คนไทยจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มันมีอยู่ตรงไหนต้องบอกมันนี่เกียรติคืออะไร ศักดิ์ศรีคืออะไร มีไหมนี่เลือกตั้งครั้งนี้คอยดูอบจแม่งก็ซื้อเสียงกระเบิดพี่น้องครับผมฝากเลย คนขายเสียงคือคนขายชาติ จำไว้เลยใครให้เงินเรารับใครเลี้ยงเรากิน ผลาญมันให้สิ้นไอ้พวกโกงบ้านกินเมืองที่มึงเตรียมจะไปกินงบอบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นพันๆล้าน อย่าให้มันรับมันไปแต่อย่าเลือกมัน สังหารมันไอ้คนชั่วพวกนี้ด้วยการโกงมันเพราะมันจะไปโกงอยู่แล้วเชื่อผมนะครับขอสักครั้งขอความศักดิ์สิทธิ์ของดวงวิญญาณพระบุรุษของบรรพบุรุษไทยที่พรรคการเมืองบางพรรคมันไม่ยอมให้เราเรียน ขอให้จงมาช่วย ดวงวิญญาณของพระนเรศวรมหาราชดวงวิญญาณพระเจ้าตากสิน ดวงวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จงมาช่วยดลบันดาลจิตใจให้คนไทยและอรหันต์ทั้งหมดที่ซื่อสัตย์สุจริตจงอย่าให้คนไทยมีจิตวิปริตคิดขายเสียงไอ้พวกที่จะคิดเข้าไปโกงชาติและขอให้พวกอุบาทตรงนี้จงป่วยเป็นโรคมะเร็งติดเตียงเส้นโลหิตในสมองแตกเจ้าพระคุณ